ลมหนาวแรกของปีที่อุทัยธานี เมืองใกล้ๆกับกลิ่นอายของธรรมชาติ พลาดหุบป่าตาดงานบอลลูน แต่ต้องยอมแพ้ให้กับเจ้าบ้านน่ารัก น้ำตกน้ำใจ ฝายน้ำสวยๆ ตลาดพื้นบ้าน ไม่ปรุงแต่งแต่มีเสน่ห์ ไม่สมหวังแต่ก็ไม่แย่ ทริปนี้ง่ายๆ สบายๆ อยากจะชวนไปสักครั้งที่อุทัยธานี เชื่อไหมว่าทริปนี้นะ อะไรที่ตั้งใจก็ไม่ได้ดั่งใจ หุบป่าตาดงี้ งานบอลลูนงี้ นัด7 โมงล้อหมุนจริงๆเกือบ10 โมง คิดดูขนาดแวะกินกาแฟ ร้านสวยมาก บรรยากาศดีมาก แต่ปลาคาร์ฟไม่เป็นใจ
สาธุอ๋อไม่ใช่ คิดว่ามันจะมาไหม อ้าวมันไม่ขึ้นมา เฮ้ย มันไม่มา
นี่ก็คิดว่าไปอีกบ่ออาจจะมีความหวังก็ได้
กินเปล่า
No.
เฮ้ย ไม่มา กินเท่าที่อิ่มเงี้ยหรอ
และบ่อที่3
สาธุ โอเคปะ มาแล้วพอเห็นพี่มันหนี นั่นอะวกกลับไปเลยอะ ดูสีหน้า ปกตินายต้องเห็นแกกินไม่ใช่หรอ งงอะ
แง่ การที่เราหน้าตาดีก็ไม่ได้หมายความว่าปลาจะรัก มา คราวนี้ได้เลิกเดินทางจริงสักที ไป
ในระหว่างที่เรารอออมอยู่นะคะ ชีวิตเราก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่า เราไม่ได้ชาร์จแบตมา เพราะเราก็มาขอเขาชาร์จแบต ปรากฏว่า เราก็ทำงานที่นี่นานอีกค่ะ กลายเป็นว่าออกไปสักพักหนึ่งประมาณ30 โลได้ปะ ประมาณนั้นอะ ลืมแบต
ปะโทกลับมาที่เดิม และคิดว่าวันนี้จะถึงไหมเนี่ย
Okay.
ในที่สุดเกือบบ่าย 3เราถึงเพิ่งมาถึงจุดหมายที่แรก น้ำตกผาร่มเย็น อำเภอบ้านไร่ นัดเช้าพร้อมสายถ่ายเย็น ขอโทษนะคะ ไม่รู้เป็นไงชอบไปแต่น้ำตก ก่อนไปก็คิดแต่ว่าน่าจะสวยแบบนั้น น่าจะสวยแบบนี้ แต่ลืมคิดตลอดว่าน้ำตกเนี่ยก็คือน้ำที่มันตกจากที่สูง และที่สูงเนี่ยก็เราล้วนๆที่ต้องปีนขึ้นไปใช่ไหม
มีการบิวเล็กน้อย นี่คือเสบียงของเรานะคะ ข้างในก็คืออันนี้นะคะ เผื่อเป็นลมเป็นแรง มันคือเมี่ยงครับ มีเสียงขู่มาว่าไงนะ บอกว่าไงนะ
มีเด็กขี่มอไซค์มาสองคนเดินเข้าไปแต่ไปไม่ถึงน้ำตกเหนื่อยซะก่อนหนีกลับขึ้นมาไปแล้วกลับบ้านเลย
วัยรุ่นมากอ่ะ แล้วพวกเราอ่ะ
วัยรุ่น
เดี๋ยวก็รู้ โอเค ไปละ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพัดค่ะ
น้องพาร์ท
ค่ะ
700 เมตรเป็น700 เมตร ที่เป็นไงบ้าง
700 เมตรที่เป็นทางลาดชัน
ลงขึ้น
ลงขึ้นลงแล้วก็ต้องเป็นสายลุยนะคะถ้ามาเที่ยวน้ำตกผาลมเย็น
อื้อหือสู้ไม่สู้
อันนี้คือแค่เริ่มต้นใช่ปะ
<laughs> แต่เราจะเสียวนิดนึง
โอ้เสียวดีอย่าไปดูนะ
และจากนี้เสียงที่จะได้ยินก็จะมีแต่
ไปทุกดอย โอ้ย ใครจะแซงก็แซงไปก่อนเลย เหนื่อยสิครับ ขาตึง เหนื่อย
พักก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้ยพักก่อนก็ได้
หนูก็ เมื่อยเหมือนกัน
นั่งก่อน
<laughs> นั่งก่อนค่ะ
ไม่ไหว ยังพอได้
เขาเรียกว่าปากกล้าขาสั่นสภาพ น้ำตกผาร่มเย็นเป็นน้ำตกเล็กๆที่อบต.เจ้าวัดดูแลอยู่ทางขึ้นที่นี่ถ้าเปลี่ยนเป็นปูนนะจะแจ๋วมากเลยอ่ะเพราะคนกลัวความสูงจะใจบ่ดี ขั้นบันไดโล่งๆเห็นยอดไม้ข้างล่างเฮ้ยใครอยากไปเราแนะนำระมัดระวังมากๆเดินเบาๆอย่าขยมบันได แต่ถ้าให้ดีติดต่ออบต.ก่อนเข้าพื้นที่จะเลิศมากเลยล่ะ
เหนื่อยอ่ะ เฮ้ยหอมดอกไม้อ่ะ
ในที่สุด เราก็มาถึงน้ำตกจนได้
ว้าว โปรดดูสภาพเราตอนนี้ อันนี้คือเรา และนี่คือน้ำตกของเรา ที่เราอยากดู
สภาพ เรานั่งพักเหนื่อยนานเลยนะ แต่พอตั้งหลักได้ก็รับรู้ว่าน้ำตกเนี้ยร่มเย็นสมชื่อสำหรับเราถือว่าสวยอ่ะ ก็เราพอใจอย่างเงี้ย
จะมาหน้าหนาวเพราะว่าคือเป็นทางผ่านที่จะไปเที่ยว
แก่นมะกรูด
แก่นมะกรูด
อ๋อ
หนาวสุดกลางสยามอะค่ะ
อ่าเรา
จะเป็นดอกไม้ใช่ใช่เขา
ก็คือ ภาคกลางอะเนาะ
ค่ะภาคกลาง
ใช่ไหม
อากาศก็จะตำบลแก่นมะกรูดกับเนี่ยบ้านใหม่น้ำเย็นเนี่ยจะพอๆกันจะหนาวประมาณแบบช่วงเช้าค่ะตี 5ตี 4จะประมาณถ้าหนาวจริงๆเลยก็ 4-5 องศาถ้าหน้าฝน ก็
อันตรายใช่ปะ
ค่ะอันตรายค่ะคือว่าน้ำมันจะมาแต่ถ้าแบบมันจะมาแบบช่วงฝนตกแรงๆแล้วสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็หายแล้วค่ะแต่มันจะลื่นแค่นั้นเองเวลาเรามา
ระยะทางจากข้างล่างมาตรงเนี้ยกี่เมตรคะกี่กิโล
ประมาณ ไม่ไกลประมาณ700อะค่ะที่บอก700 เมตรแต่ทางลาดชัน
มีคำแนะนำยังไงบ้างสำหรับผู้ที่จะมาที่นี่
ผู้ที่จะมาเที่ยวที่น้ำตกผาลมเย็นนะคะก็คือว่าต้องเป็นผู้ที่มีแข็งแรงหน่อยเนาะ <laughs> ถ้าผู้สูงอายุก็คงจะต้องรอข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะมีที่เที่ยวหลายที่คือที่จะผ่านมาที่น้ำตกผาลมเย็นก็จะมีวังกินนารีอ่างท่ากวยนะคะแล้วก็จะมาขึ้นมานี่ก็จะเป็นน้ำตกผาลมเย็นแล้วก็ไปจุดชมวิว ที่บ้านใหม่ร่มเย็นจะมี4ที่ที่คนมักนิยมเที่ยวกัน
แล้วเมื่อกี้เห็นน้องพัดบอกว่า คนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่ในอบตใช่ป่ะแล้วก็คือทำอะไรตอนนี้เราจะทำอะไรกับที่นี่ต่อไปนะ
ก็อยากจะพัฒนาให้มันมีที่จอดรถมีห้องน้ำให้สะดวกขึ้นผู้ที่มาจากมาเที่ยวมาอะไรจะได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางขึ้นทางอะไรก็จะได้แบบดีขึ้นอะไรเงี้ยอยากจะพัฒนาตรงนี้
แต่ตอนนี้จุดชมวิวไม่มีใช่ป่ะ
ประมาณ มีค่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็เลยไปมันอยู่ริมทางเลยค่ะรถสามารถจอดได้แล้วก็เดินลงมาดูได้เลยมันก็จะเป็นที่ลานกว้างแล้วก็จะมองลงมาเห็นหมู่บ้านบ้านใหม่น้ำเย็นเห็นแบบหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะมีเห็นบ้านเรือนเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงหน้ามีลูกแบบลูกไม้สุกอะไรเงี้ยก็จะมีนกงนกเงือกมานะคะ นกเงือกมา3
อ๋อ
ตัวเลยหนูยังเคยมาดูเลย บินมาจากที่มันแบบคล้ายๆรอยต่อของห้วยขาแข้งอะค่ะ
อ๋อ
มรดกโลกห้วยขาแข้งเป็นรอยต่อกันเป็นแบบพื้นป่าใหญ่มีนกเงือกมามีสัตว์มีช้างมีสัตว์ป่ามีเลี้ยงผามีอะไรมีทุกที่มีทุกอย่างเลยค่ะ4 ปีแล้วค่ะที่มา หนูมาดูด้วยตัวเองเนี่ยค่ะทางเข้าเลยที่เกาะอยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นอะทางเข้าเลย
อ๋อ
เข้ามา ก็คือแบบถ้ามีสัตว์ป่าที่บินมาอย่างนี้ก็คือว่าป่าเราอุดมสมบูรณ์เนาะที่แบบว่าป่าไม่เสื่อมโทรมอะไรประมาณนี้ค่ะชาวบ้านเขาก็ช่วยกันรักษาดีคือว่าไม่มีขยะเห็นไหมคะไม่มีขยะ ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ หมู่บ้านเราก็จะแบบมันก็จะแบบ อยู่ในถิ่นทุรกันดารก็แบบ งบประมาณก็จะไม่ถึงมันก็จะน้อยอะไรประมาณเนี้ยที่อยากจะช่วยแบบส่งเสริมให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังน้อยอยู่
ฟังและอยากเจอนกเงือกขึ้นมาทันทีเลย และถ้าวันหนึ่งมาเที่ยวกันเยอะ แต่ก็ยังเจอนกเงือกได้อยู่ คงจะยิ่งดีขึ้นไปอีกเนอะ ส่วนเราไปเจอเข้ากับรอยเท้าที่ทำใจหายวาบ เหมือนอุ้งนี้มันไม่มีเล็บหรือเปล่าอะ ตอนนั้นคิดได้แต่ว่า จะหนียังไงให้ทัน <laughs> สัปดาห์หน้ามาติดตาม เจ้าของรอยเท้าปริศนาที่น้ำตกผาร่มเย็นกันต่อ อย่าพลาดทีเดียว สุขแบบไทยใจพอเพียง พักกันสักครู่